ห้า สถาปัตยกรรมที่งดงามในอินเดียที่มีความโดดเด่นแตกต่างกันไปทั้งด้านสถาปัตยกรรม ความเป็นมาหรือความเก่าแก่หากได้ไปเยือนสักครั้งบอกได้เลยว่าจะพบกับความงดงามและน่าทึ่ง ประเทศอินเดียนับว่าเป็นประเทศแห่งศาสนสถาน ด้วยมีความหลากหลายทางศาสนาไม่น้อย จึงมีทั้งวัดวาอารามของศาสนาฮินดูพุทธ อิสลามซิกบาไฮคริสต์และอื่นๆ วันนี้เราจึงขอรวบรวมภาพวัดสวยๆ ที่มีชื่อเสียงทั่วอินเดียมาให้ชมกันจะมีที่ไหนบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ หนึ่ง วิหารไกรลาสแห่งอินเดียวัดฮินดูอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีที่สร้างด้วยการแกะสลักเขาหินบริเวณถ้ำเอลโลรา รัฐมหาราษฎร์ในบรรดาเทพเจ้าฮินดูหลายล้าน องค์ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าพระศิวะผู้ทำลายล้างผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังถูกแกะสลักด้วยหินทั่วโลกของชาวฮินดูอีก ด้วยวิหารไกรลาสขนาดใหญ่ ที่อุทิศให้กับพระศิวะนั้นแกะสลักจากหน้าผาหินก้อนเดียว และว่ากันว่าใช้เวลาเพียง สิบแปด ปีในการสกัดหินประมาณ สี่แสน ตันที่ขุดขึ้นมาในการก่อสร้าง แต่สิ่งนี้สำเร็จได้อย่างไรเมื่อกว่าพันปีที่แล้ว ในเมื่อวิศวกรยุคใหม่กล่าวว่าความสำเร็จดังกล่าว เป็นไปไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันด้วยซ้ำ วิหารไกรลาสแห่งอินเดียวิหารศักดิ์สิทธิ์พันปีขนาดใหญ่ที่ถูกแกะสลักจากหินก้อนเดียว เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลก วิหารนี้น่าจะสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ แปด สมัย จักรวรรดิราษฎรกูฏ ราชวงศ์ที่เรืองอำนาจทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ซึ่งพระเจ้ากฤษณะที่หนึ่งแห่งราชวงศ์ราษฎรกูฏคือผู้ที่รับสั่ง ให้มีการสร้างวัดเพื่ออุทิศให้กับพระศิวะ เทพเจ้าผู้สูงส่งตามความเชื่อของชาวฮินดู โดยมีการผสมผสานศิลปะของวัฒนธรรมปัลลวะ และศิลปะจากราชวงศ์จาลุกยะเข้าด้วยกัน และเนื่องจากวิหารแห่งนี้สร้างถวายแค่พระศิวะรอบๆ จึงเต็มไปด้วยรูปปั้นของคนที่โคเผือกที่เป็นพาหนะของพระองค์ ส่วนภาพแกะสลักโดยรอบเป็นการเล่าเรื่องราวความเชื่อตามศาสนาฮินดูอย่างละเอียดและบรรจงสวยงาม โดยที่สมัยนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ทันสมัยแต่อย่างใดนับเป็นการสร้างสรรค์จากแรงศรัทธาล้วนๆ วิหารที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแห่งนี้ถือเป็นโบราณสถานของชาวฮินดูที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนต้องทึ่งก็คือวิหารทั้งหมด ถูกแกะสลักจากก้อนหินก้อนเดียวเข้ามาบนเนินของภูเขา นักโบราณคดีได้คำนวณน้ำหนักหินก้อนนี้คาดว่ามันน่าจะมีน้ำหนักมากถึง สี่แสน ตัน ถ้าคุณอยู่ในจุดที่เหมาะสมบนเทือกเขาหิมาลัยก็จะสามารถมองเห็นวิหารไกรลาสได้ ซึ่งชาวฮินดูเชื่อว่านี่คือที่สถิตของเทพเจ้า สถาปัตยกรรมโบราณที่มีอายุนับพันปีแห่งนี้ ทำให้คนรุ่นใหม่ต้องงุนงงกับความสามารถของคนโบราณที่ล้ำหน้ากว่าที่คิดมากนัก การแกะสลักวิหารที่ยิ่งใหญ่และมีรายละเอียดมากขนาดนี้ในยุคโบราณควรจะต้องใช้เวลานับร้อยปีแต่จริงๆ แล้ววิหารแห่งนี้ใช้เวลาสร้างไม่ถึง สิบแปด ปีด้วยซ้ำไปโดยเริ่มแกะสลักจากด้านบนลงไปด้านล่างเรื่อยๆ จนได้ตัววิหารที่มีความสูงอยู่ที่ สิบแป จุดยี่สิบเก้า เมตร ความกว้างอยู่ที่ หกสิบจุดหกเก้า เมตร นอกจากนั้นตัววิหารทั้งหมดยังเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีขนาดพอๆกับทัชมาฮาล งานแกะสลักบริเวณกำแพงต่างๆบอกเล่าเรื่องราวความเชื่อตามตำนานของชาวฮินดูเอาไว้อย่างละเอียด และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ จึงทำให้บรรดานักท่องเที่ยวต่างยกให้วิหารไกรลาส ควรจะเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนั่นเอง สอง วิหารทองศาสนสถานที่สำคัญที่สุด ในศาสนาซิกเมืองอมฤตสระรัฐปัญจาบ ศาสนสถานสีทองอารามที่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวซิกเปล่งประกายความวิจิตรมากว่า สี่ร้อย ปี เป็นหนึ่งในจุดหมายการเดินทางที่น่าไปเยือนสักครั้งหากมีโอกาสไปอินเดีย วิหารทองคำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวม ความศรัทธาของผู้นับถือศาสนาซิกตั้งอยู่ในเมืองอมฤตสระรัฐปัญจาบประเทศอินเดีย สำหรับชาวซิกและบรรดาผู้แสวงบุญจากทั่วโลกเมื่อมาเยือนอินเดียจึงต้องมาที่นี่สักครั้ง วิหารเสร็จสมบูรณ์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางบ่อน้ำโซราวอที่ชาวซิกถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ส่วนวิหารนั้นสร้างบนรากฐานที่ต่ำกว่าระดับราบของพื้นที่โดยรอบชั้นแรกสร้างจากหินอ่อน ผนังภายในมีงานแกะสลักงดงามเป็นรูปดอกไม้ ชั้นสองเคลือบด้วยทองคำไปจนถึงยอดโดมที่มีน้ำหนักรวมกว่า แปดร้อย ตัน ภายในวิหารเป็นที่เก็บรักษาพระมหาคัมภีร์คุรุอันเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเป็นหลัก ในการปฏิบัติตนและใช้ชีวิต ซึ่งมีนักบวชอ่านพระคัมภีร์อยู่ด้านใน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มีการบูรณะครั้งสำคัญ คือการทาสีทองทำให้เป็นวิหารสีทองอารามเปล่งปลั่ง และเป็นที่มาของส่วนชื่อฮามัครดิราซาฮิบ ของวิหารนั้นแปลว่าที่สถิตของพระผู้เป็นเจ้า จุดเด่นอย่างหนึ่งของวิหารคือการสร้างประตูทางเข้าออกสี่ทิศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับทุกคนที่มาเยือน โดยไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะหรือแม้แต่ศาสนา ดังนั้นวิหารทองคำฮามัครดิราซาฮิบจึงไม่ได้เป็นเพียงศาสนสถานสำคัญของชาวซิกเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพี่น้องและความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคน โดยไม่คำนึงถึงวรรณะลัทธิหรือเชื้อชาติ ทุกคนสามารถเข้ามาแสวงบุญหาวิถีแห่งจิตวิญญาณ และการบรรลุผลทางศาสนาของตนได้ โดยมีข้อบังคับเพียงเรื่องความสำรวมให้เกียรติสถานที่การแต่งกาย ต้องสุภาพ และต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะ เมืองอมฤตสาถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งของรัฐปัญจาบทางตอนเหนือของอินเดีย โดยช่วงเวลาท่องเที่ยวที่ดีที่สุดคือเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคม เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวที่มีอากาศไม่ร้อน วิหารแห่งนี้เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวจากหลายเหตุการณ์หลายยุคสมัย เพราะถูกโจมตีทำลายมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทั้งจากกองทัพมุสลิมของอาณาจักรในอัฟกานิสถาน หรือจากจักรวรรดิโมกุล กระทั่งปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง มหาราชาพระนามว่ารันจิตสิงห์ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิซิกได้ทรงบูรณะวิหารใหม่ครั้งใหญ่ โดยประดับด้วยหินอ่อนและทองแดงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า และประดับภายนอกด้วยทองคำเปลวในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบ ทำให้วิหารแห่งนี้ได้รับชื่อว่าเป็นวิหารทองคำนับแต่นั้นมา ปัจจุบันนอกจากนักแสวงบุญชาวซิกแล้ว เมืองอมฤตสายังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งในอินเดีย และทั่วโลกมากกว่า หนึ่งแสน คนต่อสัปดาห์ทุกๆคนสามารถเข้าไปสักการะภายในได้ โดยมีเพียงข้อกำหนดว่าจะต้องถอดรองเท้า และคลุมศีรษะให้เรียบร้อย สาม คชุราโหวิหารอีโรติกศิลปกรรมสูตรแห่งการหลุดพ้น เป็นสถาปัตยกรรมทางศาสนาที่พิเศษแตกต่างจากที่อื่นๆ คือ มีการประดับประติมากรรมภาพสตรีเปลือยกายและการมีเพศสัมพันธ์จากกามสูตรอย่างเปิดเผย ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างศาสนาฮินดูและเชนสร้างขึ้น เมื่อประมาณพันปีก่อน ระหว่างปีคริสต์ศักราช เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าสิบ ในการอุปถัมภ์ของกษัตริย์ราชวงศ์จันทลัตที่เป็นใหญ่ในภาคกลางของอินเดีย สำหรับศาสนาเชนเกิดขึ้นในอินเดียมานาน และดำรงสถานะเป็นศาสนาหนึ่งในอินเดียจนถึงทุกวันนี้ วิหารงดงามโอ่อ่าทั้งรูปทรง และรูปแกะสลักจำนวนมาก ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านคาคุโรจึงได้ชื่อตามนั้น รูปแกะสลักหินประดับวิหารสะท้อนให้เห็นความคิดสร้างสรรค์ และความชำนาญงานศิลปะชั้นสูงของศิลปินสมัยนั้น ซึ่งสามารถแกะสลักหินให้สวยงามอ่อนช้อย และมีชีวิตชีวาน่าอัศจรรย์ เริ่มแรกสร้างวิหารทั้งหมด แปดสิบห้า หลัง กาลเวลาทำลายวิหารพังเสียหายเป็นส่วนใหญ่ปัจจุบันหลงเหลือเพียง ยี่สิบสอง หลัง แต่ยังพอเพียงเป็นประจักษ์พยานงานศิลปกรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการ ทั้งยังสื่อขนบประเพณีความเชื่อของชนชาติอินเดียไว้อย่างชัดเจน ความแตกต่างจากวิหารทั่วไปคือองค์วิหารยืนตระหง่าน ปราศจากกำแพงล้อมรอบตั้งอยู่บนฐานอิฐสูงแข็งแรง เป็นสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างรวมกันเป็นหมู่อย่างมีเอกภาพเพดานแกะสลักลวดลายประณีตมีเสาค้ำยันหลังคาสี่ต้น บัวหัวเสาแกะสลักอย่างพิถีพิถันด้านบนและฐานล่างของเสาแกะสลักเป็นรูปคนแคระและสัตว์ ในเทพนิยายมีหัวและปีกเป็นอินทรีมีร่างเป็นสิงโต ตรงกลางเสาแกะสลักนางอัปสรวดทรงอรชรจำนวนนับพันนับหมื่นประดับรอบวิหารทุกหลัง บรรดานางสวรรค์แสดงอารมณ์ออกทางสีหน้า และวางท่าราวกับซุปเปอร์โมเดลยุคปัจจุบัน สะท้อนจินตนาการและความสามารถในการถ่ายทอดของศิลปิน ถือเป็นงานศิลปกรรมชิ้นเอก ชาวอินเดียในสมัยนั้นยึดมั่นศรัทธาลัทธิตันตระ ซึ่งเชื่อว่าความพึงพอใจกิเลสทางโลก จะช่วยยกจิตใจและนำพาจิตวิญญาณไปสู่ความหลุดพ้น รูปแกะสลักแสดงความรักใคร่จึงปรากฏทั่วไป เนื่องมาจากคำว่า กาม ในภาษาสันสกฤตยังหมายถึงการดำเนินชีวิตอันเหมาะสมของผู้ชายด้วย ตามหลักวิธีการดำเนินชีวิตของฮินดู ซึ่งกำหนดให้เด็กชายรักษาพรหมจรรย์ในวัยอันบริสุทธิ์ เพียรศึกษาศาสตร์แห่งความรักใคร่ เพราะกามอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของการครองเรือน จึงพร้อมรับบทบาทผู้นำครอบครัว หลายร้อยปีหลังหมดยุครุ่งเรืองของราชวงศ์สถาปัตยกรรมโบราณถูกทอดทิ้งให้รกร้างและเสื่อมโทรมลง จวบจนราชนาวีอังกฤษคนหนึ่งมาพบหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบแปด วิหารแห่งความรัก จึงเป็นที่รู้จักไปของคนทั่วโลกแม้ว่าสายตาของผู้คนในตอนแรกจะมองเป็นศิลปะที่อนาจารและแสดงถึงความเสื่อมของศีลธรรมมนุษย์ก็ตาม แต่ชาวอินเดียไม่มองประติมากรรมแนวอีโรติกเป็นเรื่องน่าอาย เพราะเชื่อกันมาแต่โบราณว่า กามสูตรเป็นมาตรฐานเพศศึกษาสืบทอดกันมาหลายพันปีชาวอินเดียเรียกนางรำว่า ศิลปิน ซึ่งฟ้อนรำเพื่อบูชาสักการะทวยเทพผู้เป็นใหญ่ ซึ่งหากมองมุมนี้ย่อมจำแนกได้ระหว่างศิลปะและอนาจาร เห็นความงามอันบริสุทธิ์ของประติมากรรม และอาจชื่นชมแนวคิดการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาตั้งแต่วัยเด็กด้วยซ้ำ จากคุณค่าของศิลปะและสถาปัตยกรรม ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะวิหารคชุราโห จึงได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ควรค่าแก่การอนุรักษ์เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก สี่ พุทธคยาพุทธสังเวชนียสถานที่มีความสำคัญที่สุดของชาวพุทธทั่วโลกที่รัฐพิหาร เจดีย์พุทธคยาหรือพระมหาโพธิ์เจดีย์คืออนุสรณ์สถานแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีลักษณะเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมสมทรงสูง เป็นสถาปัตยกรรม และศิลปะแบบอินเดียสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุต แบ่งออกเป็นสองชั้นชั้นแรกประดิษฐานพระพุทธเมตตาพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะปาละ เป็นพระพุทธรูปใหญ่หนึ่งเดียว ในเจดีย์ที่ไม่ถูกทำลายจากกษัตริย์ชาวฮินดูในสมัย ที่มีการกวาดล้างพระพุทธศาสนาในอินเดีย ส่วนชั้นที่สองประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางประธานพร บริเวณโดยรอบเจดีย์มีเจดีย์บริวารล้อมอยู่ทั้งสี่ทิศ พุทธคยาคือคำเรียกกลุ่มพุทธสถานสำคัญในอำเภอคยารัฐพิหารประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นพุทธสถานที่มีความสำคัญที่สุดหนึ่งในสี่แห่งของชาวพุทธ เนื่องจากเป็นที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธสังเวชนียสถานที่มีความสำคัญที่สุดของชาวพุทธทั่วโลก ปัจจุบันบริเวณพุทธศาสนสถานอันเป็นที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดมหาโพธิ์ ปัจจุบันตั้งอยู่ด้านตะวันตกของแม่น้ำเนรัญชราไกลจากฝั่งแม่น้ำประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร พุทธคยามีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือองค์เจดีย์สี่เหลี่ยมที่สูงใหญ่ โดยสูงถึง ห้าสิบเอ็ด เมตร ฐานวัดโดยรอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเก้า เมตร ล้อมรอบด้วยโบราณวัตถุโบราณสถานสำคัญ เช่น ต้นพระศรีมหาโพธิ์พระแท่นวัชระอาสน์ที่ประทับตรัสรู้ และอนิมิสเจดีย์เป็นต้น ซึ่งนอกจากพุทธสถานโบราณแล้ว บริเวณโดยรอบพุทธคยายังเป็นที่ตั้งของวัดพุทธนานาชาติ รวมทั้งวัดไทยคือวัดไทยพุทธคยาสำหรับชาวพุทธพุทธคยานับเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดของนักแสวงบุญชาวพุทธทั่วโลก ที่ต้องการมาสักการะพุทธสังเวชนียสถานสำคัญหนึ่งในสี่แห่งของพระพุทธศาสนา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วัดมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโก ห้า วัดสวามินารยันอักชาดัม หรือวัดอักชาดัม วัดแห่งศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นวิทยาลัยทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรม สถานที่สำคัญประจำกรุงนิวเดลีแห่งประเทศอินเดีย และยังเป็นที่รู้จักในชื่อเดลีอักชาดัม หรือสวามินารายันอักชาดัม ออกแบบในสไตล์สถาปัตยกรรมดั้งเดิมของอินเดียที่มีความซับซ้อน แต่ก็ปราณีตสวยงามสมคำร่ำลือ อักชาดัมหรือที่รู้จักกันในชื่อเดลีอักชาดัมหรือสวามินารายันอักชาดัมในภาษาไทยบ้างก็เรียกว่าอักษราธรรม ได้ชื่อว่าเป็นวัดในศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลกรับรองโดยกินเนสบุ๊กเมื่อปีคริสต์ศักราชปี สองพันเจ็ด แม้จะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ แต่ก็สร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการตามรูปแบบโบราณของอินเดีย โดยใช้เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมที่ใช้หินทรายในการก่อสร้าง ไม่ใช้โครงสร้างโลหะแต่อย่างใด การก่อสร้างนั้นใช้ช่างแกะสลักถึง เจ็ดพัน คนและอาสาสมัคร สามพัน คน ทำงานร่วมกันในการก่อสร้างอัชฌาดัม โดยใช้หินทรายสีชมพูก่อว่า หกพัน ตันจากรัฐราชสถาน หินอ่อนสีขาวจากอิตาลีในการตัดหินนั้น ใช้เครื่องมือแต่การแกะสลักรายละเอียดใช้ฝีมือคนทั้งสิ้น โดยเร่งทำงานทั้งคืนทั้งวันจนสำเร็จเสร็จสิ้น ในระยะเวลา ห้า ปี จากระยะเวลาสร้างปกติที่ต้องใช้ถึง สี่สิบ ปี และอักชาดัมก็ได้ทำการเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันห้า โดยประธานาธิบดีดรเอพีเจ อับดุลกาลาม พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีมานโมฮานซิงห์ ผู้นำพรรคฝ่ายค้านในรัฐสภาอินเดียและแขกผู้มีเกียรติต่างๆ เข้าร่วมถึง สองหมื่นห้าพัน คน สิบเจ็ด ธันวาคม คริสต์ศักราช สองพันเจ็ด อักชาดัม ได้การบันทึกสถิติโลกในกินเนสบุ๊กให้เป็นวัดฮินดูที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก โดยวิหารกลางนั้นวัดความยาวได้ หนึ่งร้อยเก้า เมตร กว้าง เก้าสิบหก เมตร และสูง สี่สิบสาม เมตร ครอบคลุมพื้นที่ แปดพันยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเมตร ซึ่งสร้างขึ้นตามแบบศิลปะโบราณของอินเดียตกแต่ง ด้วยงานแกะสลักหินด้วยมือที่หรูหรา โดยไม่มีเหล็กเป็นโครงสร้างแต่อย่างใดภาพสลักคลุมตั้งแต่ฐาน ไปจนถึงด้านบนมีเสาแกะสลักถึง สองร้อยสามสิบสี่ เสา มีโดมเก้าโดมมียอดศาลา ยี่สิบ ยอดมีประติมากรรมแกะสลักเป็นรูปช้างบุคคลกูรูต่างๆ รูปดอกไม้สัตว์นางรำนักดนตรีและเทวดามากกว่า สองหมื่น รูป โดยใจกลางของวิหารกลางมีรูปทองแดงของศาสดาองค์แรกประดิษฐานอยู่ พร้อมรูปสวามินารายันทุกองค์ยืนเรียงรายหันหน้าเข้าหาศาสดาเหนือขึ้นไปบนเพดานเป็นรูปสลักเทพเจ้าฮินดูหลายร้อยองค์ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ